อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเลือกเรียน MBA KKU กัน เดี๋ยววันนี้จะไปถามให้
ชื่อม่อนค่ะจริงๆเราต้องบอกว่าที่ MBA KKU อะค่ะ ก็มีหลักสูตรที่ตรงกับที่เราอยากจะเรียน แล้วก็คุณพ่อก็เป็นศิษย์เก่าด้วยค่ะ
ข้าวปุ้นค่ะ
เพราะว่าใน career path เราอยากจะเติบโตขึ้นเราก็อยากจะมองในภาพที่อ่าระดับสูงหรือว่าผู้ผู้บริหารเนี่ยเขามองยังไงเราก็เลยอยากที่จะมาศึกษาค่ะ
ชื่อหนุ่ยครับทำธุรกิจอยู่ในขอนแก่นครับก็เลยตัดสินใจเรียน MBA ที่นี่จะได้รู้จักกับคนในขอนแก่นครับ
พี่อีฟนะคะ บุญเบญญารักษาเคนคือเราทำงานในโรงพยาบาลในด้านวิชาชีพเราก็มีการแบบพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็อยากแบบเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจสุขภาพเนาะมันก็จะแบบว่ามีการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องมาเรียนรู้ตรงนี้แล้ว
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อหนุ่มครับ
ก็รู้สึกว่า MBA KKU ให้อะไรเราเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เฟิร์นย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นด้วยก็เลยมองหาที่จะเรียนต่อปอโท ก็มองว่า MBA KKU เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ
อยากพัฒนาตัวเองด้วย อยากพัฒนาความรู้ของตัวเองนะครับ ส่วนที่เลือกขอนแก่นเพราะว่าเราเป็นคนขอนแก่น แล้วก็เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงในภาคอีสานด้วยครับผม
เรียน MBA ได้เอาไปใช้จริงแน่นอน ใครอยากจะสมัครเรียน MBA KKU นะคะ เปิดรับสมัครวันที่ แปด ธันวาถึง ยี่สิบ มิถุนาปี หกเก้า เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันให้ดีนะ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ